ลูกค้ารัฐบาลไทยงวดนี้ถ้าถามความชอบ1ชอบ0และ1ก็มั่นใจ0 1ชอบ0แล้ว1ก็มั่นใจ0แต่ มาเขียนตัวเน้นก่อนนะเราจะไปที่ตัวเน้นก่อนนะคะ ใครจะรับกล่องสุ่มก็ CF 399แล้วทักไลน์ได้เลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวแอดมิน1ไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่มนะคะขอถาม ไม่มีหรอมีอย่างอื่นไหมเอามาลอง เอาอะไรก็ได้มาให้ลองขาหน่อย
เอาอันแดงข้างล่าง
แป๊บหนึ่งนะลูกค้า หนึ่งจะเขียนตัวเน้นให้ จะเขียนตัวเน้นให้ ตัวที่หนึ่งชอบนะคะ ที่หนึ่งชอบ คือ ตัวแรกที่หนึ่งชอบคือตัวนี้หนึ่งบอกมานานแล้วว่าหนึ่งชอบตัวนี้นะคะชอบมากเป็นตัวแรกที่หนึ่งชอบ นะคะใคร CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยค่ะเดี๋ยวแอดมินหนึ่งไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่มใครโอนแล้วพิมพ์โอนแล้วขึ้นมาเดี๋ยวหนึ่งจะแจกรางวัลให้นะคะ 5,000 บาทให้1รางวัลนะคะหรืออาจจะแจกแหวนให้ด้วยลูกค้า ใจเย็นเรื่อยๆอยู่กันเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะคะ ตัวที่หนึ่งเน้นให้นี่หนึ่งเน้นตัวนี้ให้เลยหนึ่งหาง เน้นให้เลยหนึ่งหาง หาลอตเตอรี่ไว้เลยค่ะ หาลอตเตอรี่ไว้เลย จะขออนุญาตให้ตัวเน้นสองหางนี้ เท่านั้น ใครลูกค้าหนึ่งไลค์เรื่อยๆนะ รอชุดเต็มแป๊บหนึ่งนะคะหนึ่งก็จะไปเรื่อยๆนะเพราะว่า อย่าเร่งกันเลยนะคะ ตัวที่หนึ่งชอบคือตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้
กินข้าวก่อนนะเดี๋ยวมาช่วย จ่ายตังค์เดี๋ยวจะกินข้าวแป๊บ
ทำไมวันนี้ฉันวงได้กลมมากเลย เนาะ ปกติจะ เป๋ๆปะ อันนี้คือวงด้วยมือเลยนะ ทุกคนขา หนึ่งเนี่ยขอพูดก่อนนะหนึ่งเนี่ยให้แนวทางแบบนี้มาเป็นระยะเวลา 2-3 ปีแล้ว แล้วหนูก็พูดแบบเดิมเลยก็คือ หาไม่ได้แล้วเอาลอตเตอรี่อะใช่ไหม ถ้าลอตเตอรี่หาไม่ได้เราเป็นของดำดินไปเลยค่ะ ลอตเตอรี่หาไม่ได้เป็นของดำดินไปเลยจะบอกให้ฟังแบบนี้ หนึ่งเนี่ย จริงๆแล้วอะหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นมากขอลอตเตอรี่ที่บอสเคยซื้อแต่ก่อนไหมที่อยู่ในถุงนั้นอะ ซึ่งลูกเพจรู้ว่าหนึ่งชอบซื้อมากแต่ว่ามาปีนี้เป็นปีที่หนึ่งไม่สามารถซื้อได้จริงๆ เพราะว่าถ้าหนึ่งซื้อเนี่ยหนึ่งกลัวเลขหลุด
รถยังไง
อันนี้คือมันเป็น ที่พอหลงเหลืออยู่นะคะในเนี้ยมีเป็นพันใบนะเนี่ยลูกค้า เยอะแบบเยอะมากอันนี้คือที่หลงเหลืออยู่นะเพราะเก็บทิ้งไปเยอะมาก หนึ่งเนี่ยไม่ได้ จะเรียกว่าอะไรอะไม่ได้ซื้อเลยอะในปีเนี้ยคือซื้อไม่ได้เลย มีงวดที่แล้วที่ซื้อเพราะว่าไม่ได้ซื้อเองนะแต่ให้สามีซื้อเพราะว่าเห็นเขาขายแล้วเขาขายแบบ มันเป็นแค่แนวใช่แล้วค่ะพี่ธงชัยมันเป็นแค่แนวทางหนูย้ำว่าหนูให้แค่แนวทางถ้าทุกคนชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่าน คือหนูไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าเลขจอกอะไรถ้าหนูรู้ว่าเลขจอกอะไรหนูจะบอกทุกคน6ตัว หนูจะบอกเลข6ตัวเลย แต่เนี่ยหนูไม่รู้ว่าเลขจอกอะไร ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆว่าเลขจอกอะไร แต่ให้เป็นเพียงแค่แนวทางถามว่าทำไมถึงมันเข้ามาบ่อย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  มันเป็นแค่แนวทางค่ะมันเป็นเรื่องบังเอิญค่ะ มันเป็นเพราะว่าหนูศรัทธาแล้วหนูก็ ขอพรได้จะว่าแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าจะบอกว่าหนูสามารถอย่างรู้ได้หนูไม่สามารถพูดคำนั้นได้เต็มปากเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง เยอะมาก คือ เยอะมากหนูอะเป็นใครที่เป็นลูกเพจหนูจะรู้ปีที่แล้วหนูซื้อลอตเตอรี่งวดหนึ่งน่ะหลักพันใบ เยอะเยอะแบบเยอะมากๆแต่ปีนี้เป็นปีที่หนูแบบอยู่ท่ามกลางที่ไม่มีลอตเตอรี่เลยแม่ หนูอะเห็นคนถูกหวยกับหนูอะหนูก็ดีใจแล้ว หนูดีใจนะ บางคนก็แบบทำไมมึงไม่บอกมึงไม่เก็บไปซื้อให้ตัวเองรวยก่อน กูซื้อมาจนกูรวยแล้ว ทุกวันนี้รวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันรวยของพี่กับรวยของหนูไม่เหมือนกันแต่เนี่ยรวยของหนูคือเท่านี้หนูพอใจในสิ่งที่หนูมีเนี่ยนี่คือรวยของหนู นี่คือรวยของหนูหนูพอใจในสิ่งที่หนูมีอ่ะหนูจะไปรัฐบาลไทยแล้วนะทุกคนไปแล้วนะคะ1ตัว รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งชอบที่สุดก็คือ0ลูกค้าใคร CF กล่องสุ่มแล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดนะย้ำนะคะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักไปหาลูกค้านะใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพใคร CF แล้วลูกค้าต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้น ร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้น นะคะ CF แล้วลูกค้าทักไลน์มีบัญชีเดียวค่ะลูกค้าขาบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวยบัญชีเดียว บัญชีมีแค่บัญชีเดียวบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย88สแกน QR code ด้านบน ใช่ค่ะหวยมีเข้ามีหลุดจริงๆค่ะพี่ธงชัยหวยมีเข้ามีหลุด อ่ะ ใครที่อยากได้กล่องสุ่มราคา399 บาทจะส่งฟรีกล่องสุ่มนี้ก็คือในกล่องลูกค้าจะได้เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ไปแล้วก็จะได้ทำพิธีสวดพลิกดวงชะตาฟรีนะคะก็คือเนี่ยจะได้เซตเนี้ยไปในราคา399 บาทจัดส่งฟรีใครจะรับพิมพ์ CF 399ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ครึ่งปีที่1แจกโบนัสคืนให้1ทำแบบนี้มาทุกปีนะคะถ้าใครที่ติดตามหนึ่งมาจะรู้นะคะรอบนี้แจกใหญ่นะคะลูกค้าขารางวัลใหญ่ที่สุดจะเป็นทองคำ1บาทนะคะสร้อยคอทองคำ1บาทนะคะจะมีสร้อยคอทองคำ2สลึงนะคะแล้วก็จะมีสร้อยคอทองคำ1สลึงนะคะแล้วก็จะมีสร้อยคอทองคำครึ่งสลึงนะคะแล้วก็จะมีเงินนะคะ500บาทนะคะประมาณ100รางวัลนะคะแล้วก็จะมีแหวน 0.6 กรัม300กว่าวงนะคะลูกค้ารางวัลเนี่ยจะมีไม่ต่ำกว่า500รางวัลนะคะที่ลูกค้า จะได้ลุ้นนะคะใครจะรับลูกค้าพิมพ์ CF 399 บาทนะคะ CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดร้าน1ไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าค่ะใครทักไปคือมิจฉาชีพใคร CF แล้วโอนแล้วพิมพ์โอนแล้วขึ้นมาใครโอนแล้วพิมพ์โอนแล้วขึ้นมานะคะเดี๋ยว1จะสุ่มแจกเงินให้ 5,000 บาท1คนนะคะซื้อ5 บาท 10 บาทก็ได้ค่าข้าวไหมอ่ะ บางคนก็ถามแบบมึงจะไปดีใจทำไม5 บาท 10 บาท5 บาท 10 บาทกูก็ได้ค่าข้าวกูก็ได้ค่ากับข้าวกูก็ดีใจดีกว่าบางคนโดนแดกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะบอกเลยว่าเรามันเป๊ะอยู่แล้วปีที่แล้วเรา3ตัวตรงปีนี้เรา3ตัวตรงอีกจะเป็นไรไปนะคะ อ่ะ งวดนี้นะคะ เน้นตัวแรก เน้นตัวแรกคือตัวนี้ เดี๋ยวก่อนนะขออนุญาตติดแบบนี้ เน้นตัวแรกคือตัวนี้นะคะ แต่เยอะมากหนึ่งแจกแบบนี้ทุกปีค่ะลูกค้าค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกลับกล้องหลังทุกคน กวาดลบกวาดมา ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะ กลับกล้องให้ทุกคนได้เห็นชัดๆนะคะ รัฐบาลไทยงวดนี้ งวดนี้หนึ่งฟันที่0ค่ะลูกค้า หนึ่งชอบ0 0มา0มายังไงก็ต้องมี0อ่ะ ลูกค้าค่ะงวดเนี้ย หนึ่งเน้นให้เป็นตัวนี้ หนึ่งเน้นให้เป็นตัวนี้ หนึ่งชอบ0หนึ่งฟัน0ทำไมหนึ่งฟัน0หนึ่งชอบค่ะและยิ่งวันนี้ หลุดไป2รอบหนึ่งมั่นใจมี0แน่นอนค่ะเพราะว่าเฮ็ดให้0แบบนี้0อีหลีแน่ๆเลยค่ะ0อีหลีแน่ๆ0แน่ๆเพราะว่าเฮ็ดให้0แบบนี้ กล่องสุ่ม399 บาทจะส่งฟรีค่ะลูกค้าสุ่มแจกรางวัลมากกว่า500รางวัลนะคะเป็นรางวัลแจกแค่กลางปีนะคะกับปลายปีเท่านั้นนะคะไม่ได้แจกแบบนี้ในทุกๆวันนะคะลูกค้าขาถ้าแบบนี้ทุกๆวันต้องขายหลีมานะคะเมื่อหนึ่งให้ตัวนี้ตัวเน้นเป็นตัวที่หนึ่งชอบมากๆแล้วบางคนเล่น09เล่นไม่ได้แม่มันอั้น แม่รางวัลเยอะมากไม่มีที่นั่งแล้วสวัสดีคุณคิตตี้จิราพรนะคะสวัสดีด้วยนะคะ เมื่อตัวนี้เล่นไม่ได้ปั๊บเราจะมาเล่นตัวนี้ทันที ทำไมหนึ่งถึงให้ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้กับตัวนี้ตัวเดียวกัน หนึ่งเลยบอกว่างวดนี้หนึ่งชอบ2ตัวนี้ งวดนี้หนึ่งชอบ2ตัวนี้มาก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 นะคะ งวดนี้หนึ่งชอบ2ตัวนี้มากๆรัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งค่อนข้างมั่นใจนะคะเดี๋ยวจะมีใบเต็มนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวจะมีใบเต็มให้ลูกค้าแคปด้วยนะเดี๋ยวจะมีใบเต็มให้ลูกค้าแคปรอแป๊บหนึ่งหนึ่งขออนุญาตเล่าให้ฟังวิเคราะห์ให้ฟังลูกค้าส่วนใหญ่ที่ถูกหวยก็คือฟังกันก่อนนะคะ หนึ่งจะบอกว่า10 บาท10สมมุตินะเราเป็นคนเล่นตัวละ5 บาท10 บาทอันนี้50 50 100 100 50ก็ได้100ก็ได้1,000ก็ได้ ลูกค้าขาบางคนถามว่าแม่เลขมันอั้นมันอั้นมันจ่ายบาทละ50บาทละ40 บาทแต่ว่าย่ามันถือเลขมามันก็คุ้มแหมเพราะว่าเฮาเอาเงิน1 บาทนั่นไปแลกแหมไปแลกมันก็คุ้มแหม มันก็คุ้มแหมเพราะฉะนั้นนะคะ1ฝาก2ตัวนี้แล้ว1ไม่เคยวงเลขได้กลมขนาดนี้มาก่อนเลยรัฐบาลไทยงวดนี้1ว่ามี0มาแน่นอนรัฐบาลไทยงวดนี้ถ้า0ไม่มานะคะ รัฐบาลไทยงวดนี้ถ้าไม่มี0หนูจะ เดี๋ยวก่อน ขอท้าทายก่อน ขอท้าทายก่อนเดี๋ยวจะให้แคปชุดเต็มแล้ว รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งชอบศูนย์หนึ่งชอบศูนย์ศูนย์มาถ้าศูนย์ไม่มาหนึ่งจะ ใจหนึ่งทำอะไรอะ ศูนย์ไม่มาทำอะไร
ถามลูกค้า
ถ้าศูนย์ไม่มา หนึ่งจะเอาลิปสติกมาเขียนที่หน้าจะให้แอดมินทุกคนที่อยู่ในบริษัทเลยค่ะ เอาลิปสติกเอา อะไรก็ได้มาเขียนที่หน้าหนึ่ง รัฐบาลไทยงวดนี้ถ้าไม่มีศูนย์นะ จะให้แอดมินเอาลิปสติกเอามาเขียนหน้าหนึ่งรัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งมั่นใจว่า รัฐบาลไทยงวดนี้ เรามาแน่นอน ลูกเพจเราสมาชิก FC ทุกคนทั้งหลายทั้งแหล่พ่อแก่แม่เฒ่าได้กรี๊ด หนึ่งมั่นใจว่า นั่นไงท้าทายแล้วท้าทายค่ะต้องท้าทายค่ะยิ่งท้าทายยิ่งปังต้องท้าทายค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งมั่นใจมาก มั่นใจในตัวเองมากๆมันสีตรงมาจากไหนมันก็ตรงมาอีหลี เบิงโลด หนูจะแต่งตัวเป็นนางพญา ใส่ชุดสีแดง นางพญาหรือว่าผีบ้า ย่าหัวโตบด้วยถาด มานั่งหัวเฮ็ดยัง รัฐบาลไทยงวดนี้ขอถามหน่อยได้ไหมว่าตัดเลขที่หนึ่งให้ออกนะ รัฐบาลไทยงวดนี้เลขไหนดัง อยากรู้ เลขไหนดัง ที่เขาอั้นกันมีเลขไหนอีก หนึ่งไม่ได้เช็คเลยอะ เต้นคู่กับน้องลุง อัดเพียชลาเอางั้นจริงๆเหรอแต่พี่เป็นพี่สาวหนูนะพี่สาวจะไม่ฆ่าน้องตัวเองนะ เดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปชุดเต็มแล้วนะ ฝากเน้นสองหางนี้ค่ะ ชอบอะไรที่ท้าทายเป็นคนชอบอะไรที่ท้าทาย หนึ่งมั่นใจว่ามา ลอตเตอรี่มีกี่แผงเหมาทุกแผง ฝากไปยังกองสลาก หมุนแห้งๆให้กูแน่ จังสี่น่ะ867อีหลีติ867เลขอะไรวะ ลูกค้า867เหรอ มันสิบา97 66โอ้ย66มันไม่มาหรอกแม่อย่าไปเล่น66น่ะมันไม่มาหรอก66น่ะ มันไม่มาหรอก ของแม่อั้นตั้งแต่ไปโหนกระแสแล้วจ้ะ
ลูก คน
คือมึงฟาวอันแท้
เดา คนเดาเยอะมาก
ฮะ งวดนี้หนึ่งคิดว่ามี0มี9งวดนี้นะมี0มี9แต่มั่นใจ0มากเลย งวดนี้รัฐบาลไทย1ต้องเข้ารัฐบาลไทย1ต้องมา ไม่มาให้ ไม่มา จะให้แอดมินเวียนกันเขียนหน้าให้แบบ เละเลยอ่ะ ฝากบอกกองสลากอย่าลอกเลขกูด้วยสู ฝากบอกกองสลากนะคะ6446อันทุกงวด เลขพ่อปู่นาคเหรอคะอ๋อ66วัดกุฎแห่66เหรอ ไม่รู้ว่าหนูขอโทษนะ ล็อกดาวล็อกได้อย่าล็อกเลขก็พอค่ะนะคะให้กูมีสแต็กเนี่ยเถอะปิดซ้ำปิดซากปิดยูหันล่ะ ประเทศน่ะ เห็นใจประชาชนรากหญ้าด้วยค่ะที่เขาไม่มีจะกิน สงสารเขาด้วย คนที่อยู่สูงอยู่ด้านบนไม่มีผลกระทบอะไรอ่ะพูดได้ทุกอย่างแหละแต่คนที่เขาอยู่รากหญ้าหาเช้ากินค่ำทำงานโรงงานพ่อค้าแม่ค้าค้าขายน่ะเขาจิสแตกอหยังสู
ช่องสามไม่
เขาสิสแตกหยัง
ดูนี่ไม่ได้
คือแน่
ช่องสาม
มึงรวยเนาะมึงเว้าได้ไหม คนไม่มีเขามีสิทธิ์พูดไหมคะไม่มีสิทธิ์ค่ะพูดไม่ได้ไม่มีเสียงประชาชนไม่มีเสียง ทุกวันนี้นะคะอย่าว่าแต่ข้าวกับน้ำปลาเลยค่ะน้ำปลาสักขวดจะหามากินบางบ้านยังไม่มีเลย เนี่ยให้คอยเว้าเถอะคอยลิโตนคอย อ่ะนั่งอ่านข่าวแล้วรู้สึกเราอ่ะไม่ได้รับความเดือดร้อนหรอกแต่เราอ่านเราเห็นอะไรแบบนี้เรารู้สึกแบบ มันเกินไปอ่ะ มันคักเนี่ย อ่ะพิมพ์โอนแล้วมาเลยนะคะใครโอนแล้วพิมพ์โอนแล้วมาเลย
ช่องสาม
ฟังนะจะเปิดหนึ่งรอบนะคะคืออะไรเหรอ
เปล่า
ช่องสามอะไร
มันดูข้างบนไม่ได้
ช่องสามอะไรดูข้างบนไม่ได้
หนังโทรทัศน์
อ๋อ เข้าไปก็ถือจับอีหลี